สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูและก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ เรามาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าวันนี้เราพบกันในวิชา สุขศึกษาเรื่อง ผลกระทบของการใช้ยาและสารเสพติดนะคะ เอาพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วนะคะ ในเรื่องของสารเสพติดนะคะ สารเสพติด เราเรียนกันมาแล้วหลายชั่วโมงใช่หรือไม่ ใช่ ตั้งแต่เล็กจนโตก็เรียนแต่เรื่องของยาเสพติดนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองเกี่ยวกับยาเสพติด นักเรียนได้ดูข่าวกันบ้างหรือเปล่าลูก ดู เขาว่าอย่างไรบ้าง ดูแล้วจับใจความได้ไหมลูก ว่าตอนนี้มียาบ้าจับได้ที่ไหนบ้าง จับได้จังหวัดอะไร ดูหรือเปล่าลูก ดูหรือไม่ดู ไม่ได้ดูเลยนะ จริงๆแล้วนักเรียนต้องศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองบ้างนะคะ ในเรื่องของยาเสพติดหรือสารเสพติดนั้นนะคะ นักเรียนมีโทษ อย่างร้ายแรงนะ ถึงขั้น เสียชีวิต นะคะ ถ้าจับได้ติดคุก บางครั้งอาจจะต้องเสียชีวิตใน คุกก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้เด็กๆลอง สนใจในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดบ้าง นะ ฟังทุกวันดูทุกวัน นะ สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนให้เราได้รู้ถึงโทษ ของสารเสพติดนะคะว่ามีโทษอย่างไร นักเรียนดูข่าวแล้วนะคะ จะรู้สึก นึกกลัวและไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะอ่ะวันนี้คุณครูก็มี ข่าวนะคะ เกี่ยวกับยาเสพติด มาให้นักเรียนลองดูนะคะ อันนี้คือใบงานนะคะ ซึ่งนักเรียนได้ หาข่าวเกี่ยวกับสารเสพติดมานะคะ เป็นภาพ นะ ซึ่งตำรวจ ได้จับ คนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ มีการ ให้ข่าวเห็นไหมคะ นักเรียนดูจากรูปภาพ นี่อะไรลูก อะไรคะ อะไรลูก เอออะไรคะ โคเคนนะมีเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมคะ นี่เป็นหนึ่งข่าวนะคะจับได้ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ เอานี่ก็เหมือนกัน ข่าวที่ครูนำมานะคะเรานำมาเพื่อศึกษาหาความรู้นะคะครูไม่ได้นำข่าวมาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์หรือประจานใครนะคะเรานำมาเพื่อศึกษาว่าถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผลกระทบที่เราได้รับเป็นอย่างไร นะคะอย่างเช่นนี้นะคะนักเรียนหลายๆคนคงจะได้ดูข่าวถูกไหมคะ ว่า ใครใครคนนี้ก็ทำอะไรแล้วเขาได้รับโทษอย่างไรบ้าง นะคะคุณครูให้นักเรียนไปหาข่าวมาใช่ไหมคะในเรื่องของสารเสพติดนักเรียนลองดูตัวอย่างจากของเพื่อนนะคะจากภาพ อันนี้เป็นภาพจากหน้าที่ สามสิบห้าเผอิญเพื่อนเขาตัดไม่หมดนี่แน่ ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เป็นข่าวพาดหัวข่าวคนละเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องแต่เผอิญเพื่อนไม่ตัดให้ เรียบร้อย จริงๆแล้วการทำงานต้องตัดให้เรียบร้อยมีแต่ รูปเฉยๆเห็นไหมคะด้านข้าง ก็ไม่ตัด นะคราวหน้าตัดให้เรียบร้อยนะ อันนี้นะคะในเรื่องของยาเสพติดส่วนใหญ่จะเป็นข่าวหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง นะเมื่อหารูปภาพได้แล้วเขาจะมีเขียนต่อว่า ต่อจากไหนเอาลองมาดูต่อจากไหน เห็นไหมคะต่อจากหน้าหนึ่งแสดงว่าภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจาก หน้าหนึ่ง เขาจะมีเนื้อหาของข่าว ใครทำอะไรที่ไหนทำกับใครเมื่อไหร่ อ่าข่าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนยังไม่จบอีกนักเรียน มีต่อหน้าสิบเก้า ตรงนี้ก็ตัดให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะมีต่อหน้าสิบเก้าหมดหรือยัง ยังไม่หมดนักเรียนก็ต้องพลิกไปหน้าที่ สิบเก้า เห็นไหมคะ ต่อจากหน้า สิบสี่แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้ ภาพจากหน้าหนึ่งถูกไหมคะเนื้อหา หน้าสิบสี่ เนื้อหายังไม่พอ ยังไม่พอเขียนใช่ไหมคะก็ยังมีต่อมาหน้าสิบสี่เห็นไหมคะ พลิกมานะคะจน จบ เราจะรู้ได้ยังไงจบ รู้ตรงมีเส้นดำตรงนี้ขีดเส้น เพลินเพื่อนตัดนะคะกล้ามเนื้อมือไม่ค่อยแข็งแรงนะคะใช้กรรไกรยังไม่เก่งเลยเลยตัดไม่ตรงเบี้ยวซ้ายบ้างเบี้ยวขวาบ้าง นะคะก็ยังถือว่า ยังถือว่าดีที่หางานมาครบเนื้อหาครบทุก กระบวนการนะคะตั้งแต่หน้าหนึ่งหน้าสิบเอ็ดแล้วก็ต่อด้วยหน้า สิบสี่ สิบเก้า นะจนจบขีดเส้นใต้แสดงว่าข่าวนั้นสิ้นสุด นะคะอ้าวปรบมือให้กับ ธนโชติจันเพชรนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสารเสพติดนะคะ ช่วงนี้โรงเรียนปิดให้นักเรียนไป สังสรรค์ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็อย่าลืม ทำงานด้วยนะคะอย่าเที่ยวเพลินอย่ารับประทานเพลินนะพอเปิดเทอมมาเราก็ต้องเรียนกันในปีหน้าถูกไหมลูกอ้าวในเรื่องของสารเสพติด นะคะ ลองมาดูนะคะวันนี้ผลกระทบของการใช้สารเสพติดมีอะไรบ้าง นะคะเราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของปัจจัยที่ทำ